นี่เนาะทุกคน มากินซีนดาดกันเนาะทุกคน
หม้อไปนี่ก็คักได้ก่อน
อืมครับ อืม โอ้เสือเท่เว้ย
เออเออเอาสบาย
ไม่
โอ้
จักเป็นจังได
แน่นอนเลย
K nine P Channel
อันนี้ available in America นะดูแค่
ยังมื้ออื่นอีก
เรียวไปเป็นเป็นเพื่อนตัวเองนี่คือจะภูมิใจครับเนาะ
อืม
สบายดีเด้อทุกคนสบายดี Welcome to K nine P Channel เนาะวันนี้ก็ยังอยู่บ้านโปรดิวเซอร์บาหมูเนาะอันนี้อาบน้ำแล้วได้นี่ทุกคนหกโมงนะ อันนี้ยังสุดเก่าเว้ย นี่สุดเก่าเนาะ ถือว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อหนึ่งเนาะทุกคนยังอยู่นี่แหละทุกคนมื้อนี้พวกเขาเฮ็ดจุ่มกินเนาะ
มาเด้อ
รถไอ้เท่ นี่รถ รถพ่อกบนะรถครอบครัวอะไรแต่ว่ากบมาขี่เออ นี่เฮ็ดจุ่มกิน จุ่มมีเห็ดมีผักบงมีกินผักบงมันสิบ่เป็นตูดบ่แป้วเนาะ ลืมทายา อันนี้ไอ้เท่โอ้หล่อ สบายดีแม่
เออสบายดี มาซองมังกรว่ะ เมื่อได้แม่ก็นอนป่าเฮ้ยบ่เห็นได้ว่ะ
โอ้เสือเท่เว้ย
เออเออเอาสบาย
ไม่
โอ้
จักเป็นจังได
แน่นอนเลย
K nine P Channel
อันนี้ available in America นะ you can order you take me on message on Facebook ไอ จี order นี่จะมีชายโสภณาบิ๊กป้อม G เอ่อ เค ไน พี เนาะ
อ่ะฮะ
มี จี เอ เจ เนาะทุกคนมีหลาย
เฮ็ดเป็นอันนั้นบ่
เออเขียนจนเส้นแล้วนะจนเส้นแล้วส่งไปแล้ว
เป็นแบบแล้วบ่ เส้นเส้นโอ้ส่งไปแล้ว
เอออยู่กับจูจูเนาะ
อ๋อมื้อนั้นอ้าย อ้ายมาดึกมื้อนั้นเนาะ
แมน
ก็เลยบ่ได้เซ็นบ่ได้เซ็นให้
อืม โอ้โซซิตื่นเนาะทุกคนเนาะละจนฮอด
โอ้จะเจ็บหัว
แจ้งพุ่นนะแต่บรรยากาศคักเลยตอนแลงบ่แม่น
งาน
เนาะ สตูดิโอนี่ว่าโคตรคักเลย ข้อเสียมันก็คือตอนตอนเช้าซื่อๆตอนสวยมันร้อนขนาด
มาที่แม่กินนำกันมา
โอ้ยลูกว่าแม่ก็เมื่อเซ่แม่ก็กินเลยอยู่ห้องอยู่ท่านบก
กูก็ซาเพลงกันกูซาเพลงกันบ่ยังดอกมือเดียว
นี่เนาะทุกคน
กินกินลูกกินซะ
ปลาบึก
พอไปซะนะ
กูบอกแล้วเนี่ยนะ
พ่อจะไปเฮือนนี่คนตายค่ะ
ดาดเนาะกินดาดทุกคน
ว่าว่าหยังกูบอกแล้วเลย
ซีนอยู่นี่ อันนี้มัน
เชี่ยวเลยนี่
เต้าหู้เนาะทุกคน
มันอันนี้มันตาย
โอ้มีต่ำมัน
โอ้ยหยัง
จด
ต่ำจ้วย
เออมึงไปแล้วนะโอ้ย
โอ้ตำบักกล้วยเนาะทุกคน คักสุดนะ
มีแต่มึงจัดแจงว่ามึงสิฮ้องเพลงหยังแหละพ่อ
ใส่บ่ได้หรอก
อืมหอมเว้ย
บ่ใส่ก็ยังอบไก่แซ่บเด้อว่านนี่แซ่บแซ่บ
บ่ได้ เขาอยากกินแต่เช้า
อืมอืมแปดโมงครึ่งเด้อ
มากินตอนดึกมันก็แซ่บ
แม่นอบไก่แซ่บ
แซ่บอีหลี
เออ
โคตรแซ่บเลย
ไก่งวงเนาะไก่งวง
เรือซีมือจะได้
น้ำ
แม่เนาะ
บัดติเออ
ก็บ่เหลือ
อ้าวคือว่าสุดเก่าอยู่นี่
โต๊ะแม่ว่าบ่ให้เจ้าเอาโต๊ะแล้วมาลูกโต๊ะใหญ่มาตัก
โอ้ยซื้อสุดคือกันซื้อเสือคือกันมา
เออ สองบ่าวนี่ยังสุดเก่า
<laughs>
บ่จักว่าสิมันอยู่นี่สองคืนเด้
ว่าสิกลับเลยทุกคนเลย
คือ
สุดท้ายว่าบ่ทันเนาะ
อยู่ต่อ
ต้องโปรเจกต์แล้วก่อนเนาะจึงได้กลับว่าซั่น
โปรเจกต์
โปรเจกต์เมื่อวานนี่เป็นยังไง
โปรเจกต์จะได้
โปรเจกต์ก็บ่ทันเดิน
เมื่อวานนี่
โปรดิวรับก่อน
ว่าซั่นเนาะ
พอดีรับเมื่อวานนี่ต่อจนฮอดแจ้งเลย
บ้านนี้ อ่า
มากินเยอะไหมนะ
อันสมมุติออกมานะ
กินสิแล้ว
พอดีก็
คักแล้ว
เงือบก่อนบ้านนี่ก็ได้ก็รับแจ้งเลยว่าซั่น
เออพอเดียวกัน
แซ่บอยู่บ่
พอเดียวกันรับ
คือว่า
เลือดแป้ง
บ่ทัน
แล้วแป้งก็แซ่บ
รับก่อน
มาหมูเนาะอันนี้มันเจ้า
เพื่อนก็บ่ทันซ้ำ
คัก
ไปเลยแต่โปรดิวเซอร์เมื่อวาน
มาโอ๊บนี่แซ่บอีหลีโอ๊บ
ไม่ยังโอ้เจ้าเลย
เป็นจังได เมื่อวานนี่
รับ
แหม
บอกได้ว่าจะสิเกลือม่อมๆกัน รับไม่จะรับอย่างเดียวเลย
คือสิม่อมค่อยหลายมื้อว่า
บอว่าจ่องกันรับก่อน
รับคือกันนะพี่น้อง ซูสีกันกับไอ้หมูด้วย
โอ้
ออเดิร์ฟด้วยนี่
อย่าสิว่า
ที่ว่ามันเป็น
แล้ว
อันนั้นเขา
ออเดิร์ฟเลย
บรรยากาศเนาะดินไม่หอดแต่
ห้องน้ำเด้อสิว่า นางกูบ่กินเด้
คุณบ่
คักได้มั้ย
พุ่นลูกพุ่นแม่นเบิดเลยปลามันต้นพุ่นพอเจ้าเฮ็ดสวนมันต้นพุ่นเด้
ปลามัน ปลาเถอะ
แม่นเบิดแหละโต
เอาแล้ว
โตที่ว่าต้นไม้ต่ำๆเนี่ยแม่นเบิดพุ่นแนมจุบปิมพุ่นแหละ
ปอไปฮอดพูน
คุณบ่
แม่นลูก
โอ้
พูนะสุดสายตาพูนะ
แม่นแม่น
ปอ
โอ้ข้าวเหนียวมีบ่อยู่นี่
แล้วก็ทางพุ่นแล้วก็
นี่เพียงนี้ติ
ทางพุ่น แม่นตัวนี้
เอาใครนี่เรียบไปเนี่ย
ทั้งทั้งพุ่นก็มีอีกได้แม่นบ่ฮอดพุ่น
ทางพุ่นกับพุ่นแล้วลูกพุ่น
เท่าไหรวะสามเฮกตาร์ปลายนะ
สามเฮกตาร์
ว้า
ป่า
แม่ก็คั่วบ่ได้สิ ทางนั้นน่ะกับพุ่นแล้วกกไม้ใหญ่ๆพุ่นแล้วลูก
ไปฮอดพูนนะ
มีน้องอีกได้
เสียเสียดายเสียดายแต่เศรษฐกิจบาด
มีน้องอีกจะบ่ไปเลาะแถวนั้นมีน้อง
มัน
แม่นบ่
น้องบักกว้างๆเลยลูก
มีน้องอีกบ่
โอ้
ค่ะคือยังนี่
คักคักคัก
ไปหาถ่ายนั่น
เสียดายแบบ เศรษฐกิจมันซบเซานะแต่กี้อั่นเขาแล่นใหม่แล้วยังทางนี้นี่ซ้ำสิเอาเงิน
แม่นอือ แม่นมีแต่ห้านแม่นี่แหละ
อ๋อแม่นบ่
ฮ้านโอ้ฮ้านแม่อันนี้ได้คนหลายเดะ
ห้านแม่แหละได้
ดังสุดแหละแถวนี้นะ
กลัวโม แถวนี้ค่ะ
สิมีแบบคนเขา
อืม
เบียร์นี่ขึ้น
เที่ยวทางตลอด
ขายเบียร์ในมื้อหนึ่งอันคืนหนึ่งเบิดร้อยปลายล่าง
อืม
เด้มีบ้านพักรองรับนำ
อ้าว
ก่อน
โอ้แต่ก่อนบ่อันนั้นเป็นบ้านพัก
แม่นบ่าวหมูเด้เอามาเทส
กูมื้อนี่ก็เปิดอยู่ลูกแต่ว่าก็พอได้แต่บ้านพักนั่นแหละ
อ๋อ
แต่ว่าร้านอาหาร
บ่หมู่ว่าแม่นพาแต่ผู้สาวไปหั้นติ
โอ๊ยซุมื้อนี้
ตอนยังบ่แปลงเรือนเทื่อนั่นบ่
ฮะ
มันพักนะว่าแม่นพาแต่ผู้สาวไปบ่
แถวหน้าลูก
บ่บ่บ่
อ๋อ
ล้างนั่น
บ่เคยบ่เคย
เอ๊ะ
บ่เคย
โอ้แม่นๆเบิดบ่ฮะ
แม่แม่
บ่หมู่ก็โตตึงอยู่สตูเด้
บ่เคย
มันจะขึ้น
บ่เคยซ้ำกัน
ไป
บ่เคยซ้ำไม่ได้เปลี่ยนเลย
บ่
โอ้ยอนาคตเว้าบ่ได้บางเทื่อ
ก็ได้กินอยู่ได้นี่ เที่ยงคือจังบักฮุง
อ่าเดี๋ยวซีมอัน
ฮ้อยมีเบิดแหละ
เทื่อเขาสิเปิดอันนั้นมหาลัยพีซีพันดอนน่ะ
ตำเบิ่งเนาะทุกคน
มันอาจสิมี
เออ
แขกมาแต่ต่างประเทศพวกจีนพวกหยังไกลไกลไปไกลมา
เออเฮาบ้านทางเฮามันก็บ่รู้บ่ลาดอกเออพอได้
เออบ่ว่า
อืมตำกล้วย
แขกกายน้ำบ้านน้ำเมืองเฮาไปสิแหละ
บ่ว่าบ่สร้างที่มันเฮาเฮ็ด
คันว่าเฮาเติม
อ่าบำรุง
ครับเนาะ
มาเติมเนาะ
บำรุงรักษาใหม่เฮ็ดแบบอันนี้
อืม
ตอนนี้กำลังจะ sunset ทุกคน
เขาก็น่าจะแวะ
พูดแล
คนแวะเวียนมาตลอ้ด
วให้ลูกให้เต้าเลยผูไปลูก
ก็น่า
แหล้วบ่
แม่
sunset
หมูแหล้ว
นี่ยอมแน่แม่นี่ก็ได้ ทำนี่แหละแม่ก็ได้มีแต่ป้าให้ลูกแหละเฮ็ด
ว่างนะบ่แม่นของข้อย อืม แม่นของมึงสิแม่นของไผ
ของบ้าหมูแล้ว นี่ปลาหมึกเนาะทุกคน
มาแม่มากินนำกัน
กินกินลูกกินแม่งกินอยู่แม่ เออข้าวก็เอามา
โอ้มีติบได้นี่
หึ
สิว่าได้ติบได้นี่
โอ้
ติบเข้า
ติบข้าว
ข้าวบ่ได้นึ่ง
อืมแซ่บของเขาอยู่ได
คนละติบนะ
มันบ่
แซ่บแล้วนี่
กินข้าวห้องท้องก่อน
เย็นจ้าหม้อน่ะบ่ได้อุ่นแล้ว
เขาบ่ได้ปิ้งครับบ่นี่
กินข้าวห้องท้องก่อนนะทุกคนเนาะ
แล้วขนาดเขาเจ้ามากินข้าวมันก็
ถือว่าหากันตื่น
ไม่เหาะ
เด้อทุกคนเด้อ
มันสิบ่ตื่นฮะ เพราะความว่าเมื่อยเนาะทุกคน
เอากินพากันกิน
ไปใช้อะไรหมอนน่ะ
กินเลยเลย
มามามา
อ๋อมีส้มนำ
ที่เห็นหงหาเฟอนี่เลย
ปิ้งส้มปิ้งส้ม เออจากนั้นมันก็หุงดอกไฟ
อืม ส้มหมูเนาะทุกคน ผักชุด
เอ้า
เออเออ
ที่ป่าชุบซองไว้อะไรบางอย่าง
ได้
หาจะประจักษ์เหตุดิ
อืมสม
ได้เอาไม้ออกอันหนึ่ง
ได้ได้ไหมมันต้องสองอันบ่
หมูคือสิแซ่บแท้ตกใจ
อืมขอ ผม
มัน
สมูเข้ามาตรงนะ หืม
หาเจ้ากีตาร์ไม่เดียวใช่ไหม
หมวม
แต่ว่าของ
คักๆเบิ่ง
แม่นบ่
แต่สองคนทราบถึงกัน
เออ
พอมันมีเงินอันนี้ข่อยสิให้อีพ่อ อย่าเนาะผมผิด
หลายถุง ยกถุงตัวร้ายค่ะยี่เนาะ
โอ้ เกียร์นำก็มีเนาะ ออกตลาดเบิดเท่าไรหมู
หลายยก ยกถุงตัวใบกุดกูดกี
หมอ
บอกออกเบิดเท่าไร
ใช่เลยเนาะความลงผิด
หมอไม่ใช่
มากินข้าวน้อง
บอกเท่าไรเบิดเท่าไรสิเอาให้
หมอ
บอกนั่น
บ้ายัง
เอาไลฟ์สดเด้ในเมื่อคืนนี่ก็มาซื้อกิน
โอ้
อืม
แม่น
สิ
มาแล้ว
ไลฟ์สดบ่อ๋อ
ไปสิไปจกเฮ็ดหยัง
อืม
ตอนไหนใจมา
แม่ว่า แม่ว่าแม่ว่าหยอกสมูแม่ว่าจกทงพิษจกทงใบกระตูดกีใช่ได้มันพิษแต่แม่
พอได้ปะ
<laughs>
เบิดแล้วเลย กินข้าวทุกคน
กินข้าวกินข้าว
กินข้าวเนาะกินข้าวทุกคน กินข้าวก่อนเนาะแล้วจะ
มันเขาแรงเด้อเขาเสาเลยเนาะเนาะ
กิน ข้าวเช้าเฮา
นี่จะท็อปสอง
เอาแรงด้วยกันเลย
สองแสนสี่
ข้าวเช้าเฮากินกล่องกันเด้อ
ตัวแสนเช้า
อืม โอ้
เดี๋ยวสิไลฟ์ขึ้นให้
นี่นานจะเขาเพศ
ตายเอารวยเลยเว้ย
เฮ้ยคือให้เด้อ นี่เนาะทุกคนอันนี้เป็นสามสั้นเนาะทุกคนอันนี้เป็นกุ้งมันเจ้าดาดเนาะ นี่เป็นพวกผักพวกเราจะดาดกินเนาะทุกคนตอนนี้ก็ เราเริ่มจะตกดินแล้วเนาะงามคักเว้ย
ยังมืออื่นอีก
เลียวไปเป็นเป็นเพื่อนตัวเองนี่คือจะภูมิใจคักเนาะ
อืม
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 แบบมันชื่ออะไรทุกคน
เต็มปากได้ปะครับ
ความฝันนะความฝัน
ไปดูวะ
เพลงดังตั้งแต่เฮ็ดคลิปเนาะ
น่าจะเห็น
เอาคือบอกดาดใจนี่ว่าอะไรได้นี่
ใบเปิดที่ครับ
เมื่อเปิดต้องเพิ่ม
โอ้
เอาเด้อใส่แล้วนะ โอ้
หมอตัวนี้แหละคักเว้ย
เนาะ
อืม
ดาดกันมาเนี่ย
three in one
ปลาหมึกนี้นะทุกคน เส้น
ดาดจุ่มปิ้งได้
เอ้า
นี่
เอ๊ะ
อืม
เอ้า
กินมะเพชรแน่ที่จอน
อืม
กินมะเพชรแน่ แซ่บเลย มือนี่ชอบชอบมาก่อนบอกไว้
อ้าว แซ่บก็แซ่บเนาะ
ชอบชอบด้วยสามจอกพอแล้วเจ้ามันนี่
เฮ้ย
วันนี้ซับซอบเมื่อคืนนี่ปลาหมูก็ รับตาเล่นอยู่
ถึงวอมไว้นะ
ปิ้ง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  พิบไป
เพชรแต่ไป
เจวีก็ได้เตือนเจวีจนบ่ได้นอน
เขาบอก
นอนดึกอยู่แล้ว ยังไปตื่นเช้าอีก
อืม อ้าว
เจวีก็ช่วยจะช่วยกันเนาะขอบใจหลายๆเนาะ Thank you so much เจวี
แค่ไหนมันสิล็อกอินไว้อีกเครื่องนึงจังมาไลฟ์
มา นี่เนาะทุกคน มากินชิ้นดานกันเนาะทุกคน
หมอไปนี่ก็คักได้ก่อน
อืม นี่ตอกไข่ปะจอน
สตาร์เวล
นี่
โอ้จะมาเฮือน
เนี่ย
ใครจะเป็นมาเวลนะ
นี่เบอร์นี่
หมอสตาร์เวล น่าใจถาม
ไข่เนาะก็ถ้ากินเนาะทุกคนผมยังบ่แห้งนะเพราะว่าซาผมเห็นบ่ hair color มันจะเป็นสีนี้เนาะทุกคนเนาะอ๋อซีนด้านนะทุกคน ใส่ว่าเจียวจอน
เดี๋ยวเอาใส่ถ้วยน้อยเอานี่ถ้วยน้อย
เอาใส่ถ้วยน้อยมาเอาใส่ถ้วย
อาจารย์โชคแล้วที่
แซง bro
ครบเลยหรือเปล่า
บ่มีอันกระเทียมมาเผ็ดใส่เนาะ
ข้างหลังนะครับ
ข้างหลังบ่เนาะทุกคนต้องใส่
มาครับพี่น้องครับ มากินน้ำกันเด้อครับ
เริ่ม อันนี้ก็เป็นอ่าน้ำใจทิปจากอ่า
ทุกทุกคน
จากทุกๆคนจาก เจ วี ขอบคุณมากนะครับ
ขอบใจเด้อขอบใจหลายๆ
ขอบใจ
ตัวนี้
ขอบใจ
หลายๆเด้ออันเดียวกัน
แจวต่างกันบ่เนี่ย
K ไนน์ P
เอาตัวนี้มันมุนกันเลยจ้ะ
บรรยากาศคักนะทุกคนเนาะพูดนะกบเขียดกับห้องอยู่แอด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 คนวันนี้กินซีนด้านนะ
เดี๋ยวมาตักเอาเลยอาหารหลักเขาอ่ะ
มาตักเอา green tea
ในหมอนะเดี๋ยวมาตักเอา
นี่เนาะทุกคนฮ้อนๆเลยควันคักอืม
เพลงภาคอีสานเหรอเนี่ย
พักอีกแล้ว <laughs> ฤดูหนาวมานี่มากินนั่นจังซี่นี่คักสุด
เออ ฤดูหนาวนั่นคัก
บรรยากาศ
มาอีกเว้ย
เนาะ
ตอนนั้นเด้พวกเอื่อยแล้วมาเด้เดือนสิบ
มามา แม่นบ่ เออแม่นแม่นเอ้ยทุกคนมาเนาะเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเดี๋ยวพาไปเอื้อยอ้ายมาเนาะมาหลอด
มันก็บ่ได้ไกลหลายขี่มาแล้วก็พาเขาไปเล่นพุ่นเลย
อ่าอืมดอนคง
แม่น
ไป
ฮอนดอกดูอืม
อิ่มแล้วบ่
อืม
โอเคจะได้แกะ
K9P เนาะทุกคน
กูได้มาอยู่
สิใกล้แล้วบ่
ฟังเสียงทุกคน
ยัง
ใจเป็นสิ่งที่มี
ว้า เรามีปลาหมึกน้ำเนาะทุกคน
ใช่เป็นเนื้อพวกวากิวเนาะคือสิขาดเนาะ
เออเนาะ
ปลากิวกินแบบแอลกิว
มาแล้วไอ้พี่
วากิว เอ ไฟว์
เออมันจะมีเนื้อ
A เอ สาม ก็โอเคนะไหม
เออเอไฟ
อ๋อ เอ สาม เหรอ นี่เนาะ
น่องลายติดมัน
อันนี้แม่น
ว้าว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 
อันนี้แม่นปลาหมึกทุกคน ปลาหมึกเนาะ อันนี้มัน
เต้าหู้บ่
เต้าหู้
เต้าหู้ลูกศิษย์
โทฟู บ่มีหยังเลยโทฟู อันนี้เห็ดเนาะ
เปเป้อะ
แบบแรปไทยๆแล้วนะ
แต่แล้วใส่ไปเลย
สลันไทยแต่เลย สลันไทยแต่
เพลงเพลงหมักชิ้นนะเพลงหนึ่งเพลงยังวะ
ตาตันย้อนมา
ตาตอนยอน
อืม
แต่เพลงชิ้นสิกอมนอนนะ
อืม
เปิดไหม
เพลงนั่นแหละม่วน
เปิดเลย
อืมครับ
บ่มีลิขสิทธิ์ติอ่ะ
บ่บ่
เดี๋ยว บ่จองจัดการเลยบ่จอง
บีดเข้าบ่ติดบ่ลิขสิทธิ์
ตัดไปเลย
บีทเขา
บีดเอาบีดเข้ามาเหาะบ่
บัดมันก็อยากคือ
อันนี้เป็น
มันอยากคือแล้ว
สควิด ปลาหมึกนะทุกคน
คือในกระบีดเดียวกันกับเพลงไทย
อืม
แต่ว่าเพลงมันปล่อยก่อน
โอ้
เดี๋ยวเอา
ปล่อยก่อนเพลง
ต่อเพลงมันบ่ลง
นี้กันเนาะ
คนไทย
ลิขสิทธิ์บ่
บ่ได้ลงเนาะบ่ฮู้ฮอดฮิตสิลงอิหยัง
นี่เนาะ นอน ตามมา นี่บะ
แม่
นี่เนาะ
ไอ้มือบ่ได้เติมหรือตีใส่เติมบ่เพลงนี้
บ่
ไอ้หมูตัวเห็นให้น้อยมั้ง
มีกับมันอ่านอ่านมัน
อืม
เพลงอีกแล้วม่วน
อืม
โอ้ตกลงถวยเลย
ยังบ่ตายเลย
ยังบ่ตายเลยนี่ทุกคน
<laughs>
มันยังบ่ตาย
ยังบ่ตายยังบ่ชิน
ตรงนี้ยังบ่ตายเนาะ เดี๋ยวกินต่อกันเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็มื้อนี้ก็นั่งชิลอยู่นี่เนาะทุกคน นี่เนาะทุกคนยังกินอยู่เนาะอิ่มแล้วบ่ bro
อิ่มแล้ว
ยังสดอยู่เนาะตอนนี้เนาะ
อิ่มแล้วเนาะ
เจ็บสิอิ่มบ่อิ่มแล้วเบิ่ง
กินมันนะฮะ
กินแต่กุ้ง
<laughs> กินแต่กุ้ง
เฮาก็ใส่
มาหมูกับอิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้ว
หมูเจ็ดเนาะ
อิ่มแน่นท้อง
เดี๋ยวจะเบาจอนกับเบากบได้นี่
ยังสู่ต่ออยู่ทุกคน
ยังสู้ต่อทุกคน เพราะว่าเขาเสียแคลอรี่ไปหลายเนาะ
แมน
ต้องฟาร์มดีๆเลยทุกคนต้องฟาร์มดีๆอืม รีวายก็ไปต้ม green tea อยู่เนาะทุกคนนะ green tea อยู่หลัง
Green tea เหรอ
อ่า green tea
Green tea
ชาเขียว
โอ้
อ่า green tea
ลุกเลยได้เนี่ย
สุกเลยดิ เออมากรอบเนาะ นี่ ป้าดิโจคักสุดหนึ่ง เจ็บนักเจ็บอกเจ็บไตแซ่บแห้งแล้วทุกคน บรรยากาศดีดีนะทุกคน เสียงกบเสียงเขียดก็แก๊ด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 อยู่ละแวงนี่
ลมก็เย็นเย็นทุกคนลม
เห็นปะลมเย็นปะ
ลมเย็นสุดยอดซ้ำเปิดพัดลมเอา
เออเนาะซ้ำเปิดพัดลมเลยเลย ซ้ำเปิดพัดลมเลยนี่ โอ้ก็ว่าอยู่ลมพัดมาแต่ใส่ โอ้ เออ ที่ว่าบะหมูนี่มีแผ่นด้วยเนาะ เจ้ามีแผ่นด้วยนี่
แม่นแผ่น
แผ่นเด้
แผ่นหน่วยใหญ่
เออแผ่นใหญ่
พัดใหญ่เออยักษ์ใหญ่มาไล่ยักษ์เล็กกันนี่
เป็นไง
<laughs> ใหญ่มาไล่เล็ก
นี่ได้ขาวๆนะ พัดยักษ์ปิ้วเลย
เป็นหน่อยเป็นเสียงไว้
ๆอ่าแผ่นหน่อยเลย
เสียงไว้
เสียงเสียงเนาะ บรรยากาศก็ดีทุกคน มันเป็นบ้านโปรดิวเซอร์เนาะ บรรยากาศดีนะทุกคน ท่านแม่นนั่นฤดูหนาวเนาะที่ว่ามานี่เนี่ยโอ้คักสุดเอาแคมปิ้งมามานี่เนาะทุกคน ฤดูหนาวเนาะ มา ตั้งวงกองไฟ อ้อมวงแล้วก็จะเอากีตาร์มาแล้วก็ฮ้องเพลงกันเนาะโอ้ ม่วนแน่นอน เดี๋ยวที่เข้าไปเบิ่งรีไวายก่อนเนาะทุกคน รีไวายกำลังอ่าเฮ็ดภารกิจ รีไวายเฮ็ดภารกิจอยู่ทุกคน นี่อ่าเมื่อเมื่อคืนนี่พวกเรานอนนี่แหละทุกคน จะมี รีไวายมีอันนั้นเนาะ มีบอจอง มีจอน อ่าผู้ผู้ใหญ่ให้ที่นอนเนี่ยกับไอ้หมูอยู่ในห้อง เอ้า โอรีไวายบ่บ่อยู่เนาะอันนี้เป็นเฮือนครัวไอ้หมู เดี๋ยวเบิ่งกัน Green tea นี่ โอ้ เดือดแล้วเนาะตอนนี้เนาะ ตอนนี้ฟดละตอนนี้ฟดละ หม้อแดงเนาะต้ม Green tea มื้อนี้ก็นอนนี่คือเก่านะทุกคนนอนนี่อันนั้นเป็นห้องสตูสตูดิโอหมูเจ็ดสตูดิโอ Last night we sleep here. อ่า Only หมูเจ็ด and T สิบเอ็ด sleep in the room. นะทุกคนตอนนี้ก็กินอิ่มแล้วนะทุกคน
กินอิ่มบ่
กินอิ่มแล้วเด้อิ่มแล้วได้นี่
กินอิน
กินอิ่มแล้วได้นี่
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเนาะเดี๋ยวพวกเราก็สิบรรเลงก่อนทุกคนสิบรรเลงชิวๆเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่ามันเป็นการกินสิ้นดานนะทุกคนมื้อหนึ่งชิวๆอยู่บ้านในหมู่เนาะหมู่เจ็ดหมู่เจ็ดสตูดิโอสุกแล้วบ่วาย
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้สิแล้วแล้ว
สุกแล้วบ่ ใกล้แล้วเนาะใกล้สิได้ปรุงแล้วเนาะทุกคน
จอบเรื่อยเนาะ
เอ้า
จอบถามเลยอยู่เนาะ
อยากกินเนาะ
ขาดบ่ได้เนาะกรีนที
<laughs> กินกรีนที่เนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะทุกคน
ชีวิตขาดหวานไม่ได้
ห้าม skip โฆษณานะ เพื่อเป็นกำลังใจก็ Don't skip advertisement everyone. Thank all you guys for watching.
ไปเบิ่งโรงหนังเขา
บ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้านะทุกคน
เขาเฮ็ดคอนเสิร์ตอยู่โรงหนัง
บ๊ายบายบ๊ายบาย
สุดยอด
bro
ภาพแบบกวมหัวไปเลย
บ๊ายบายเด้อ
บ๊ายบายบ๊ายบายเด้อ
ปานแบบไปเบิ่งอยู่อันนั้นอีหลีเลย
บ๊ายบายเด้อ
เออ
บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย bro บ๊ายบายเนาะทุกคน เจอกันคลิปหน้า
ดึกอีหลี